วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลยเพื่อนๆ ดูดิบรรยากาศ <coughs> โดนฝนขับรถมอเตอร์ไซค์มาก็เจอฝน แต่เดี๋ยวจะไปดูแปลงกันก่อน ว่ามีน้ำขังไหม เพราะว่าเดี๋ยว มันจะทำให้โรงพัง วันนี้เพื่อนอีกคนหนึ่งไม่ได้มา วันนี้ก็จะเหงาเหงาอยู่คนเดียวแหละ แต่ก็ฝนก็ตกเนาะ ตกตลอด ก็เดี๋ยวจะเอาผักรีบลงเอาผักลง พาไปดูแปลงกันเดี๋ยวไปเดินดูแปลงก่อน ว่าน้ำมันแห้งไหมเพราะว่าผักมันจะกินน้ำเยอะช่วงนี้ แต่ก็แฝงไปด้วยความเฉอะแฉะพอสมควร แปลงนี้ก็จะสงสัยจะต้องเติมปุ๋ยอืม นกมันชอบมาจิก ทำให้ต้นกล้าออกมานอกนี่แล้วก็ตาย เอ้ย